สอง
ไม่ลูกยางมันเสีย
อืมอย่าง ยกวันนั้นก็ไปไหน
ลูกยางมันเสียต้องเปลี่ยน เหนื่อย เดินผ่านหน่อยนะ
หอม
นอนหลับฝันดีไหมเมื่อคืน
หลับสบาย
อืม ที่บ้านนี้นะใครมาอยู่นะรวยกลับไปทุกคนเลยศักดิ์สิทธิ์บ้านนี้ศักดิ์สิทธิ์
อันนี้วาล์วติดที่ไหน
วาล์วมันก็อยู่ตรงนี้แหละ
ไม่ใช่วาล์วปิดน่ะ
แล้วเนี่ยอยู่
เมนมันน่ะ
นี่แหละตรงนี้แหละแต่ไม่รู้อันไหนแค่นั้นแหละ ถอดยังอ่ะ
มันจะปิดน้ำเนี่ยมันจะทอดมาพันพระเกลียวไม้
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันออกไปปิดให้
อืม
อันไหน ไปเลยออกไปเลยไอ้ตัวนี้ออกไปเลยนี่เข้ามาไม้บ้านเขา ออกไป โอ้ ไอ้กาเหว่าเอาหนาวมาส่ง ร้อนแดด เอาแกลองเปิดดูดิ ฉันจะปิดสองวาล์วเนี่ยไม่รู้ตัวไหน
ปิดเลย เอาให้น้ำมันพุ่งอ่ะ
ตัว
ยังไม่ปิดเลย
อันนี้ล่ะ ปิดยัง
อ่ะเดี๋ยว
ปิด ปิดยัง
เอาเอา
ปิดแล้วใช่ไหม
ปิดละ
โอเค อันตัวสีดำมาดสีดำ
อืม
อืม นี่มาดหลักของมันขึ้นเท่าไหร่เนี่ย
น้ำมันไหลน้อยแยะ
สอง สามสองสองเก้าสามสองหก มาด ที่ยังไม่ได้ใช้นะเมื่อคืนได้ใช้หรือเปล่าไม่ได้ใช้เนาะ
เมื่อคืนนะเปิดไปหน่อยหนึ่ง
อืมมันไม่ขึ้นหรอกมันคง
ที่ที่ที่ ที่ล้างบ้านน่ะ
อ่ามันคงไม่ขึ้นหรอก อ๋อที่ล้างบ้านน่ะเหรอน่าจะขึ้นมาดหนึ่งอยู่หรอก <coughs> ก๊อกนู้นนะ เททิ้งเลยน้ำตรงนั้นน่ะ
น้ำมัน เหมือนมันไม่ดับว่ะ
ฮะ
ไม่เห็นมันดับหรือมันค้างสายว่ะ
ค้างสาย ไหนดูสิ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมุนอีกทีหนึ่ง ปิดยัง ปิดยัง
เออเอาละ
เออเบามันต้องปิดสองหัวนี่มันเริ่มฝืดแล้วนะเนี่ย ผ้าคีริ้วไม่มีเบาอะไรวะมึงทำได้ไหมนั่นน่ะ
โถใจเย็นสิเดี๋ยวก็รู้
เออ
ใจร้อนเอ๊ะก็ลง มันโด กินมา เงินมาเป็นแสน
เตียงนี้เตียงป้าลินนะคม อุ้ยทำไมจานเยอะจังอ่ะอยู่คนเดียวทำไมจานเยอะจัง
ไม่น่า ไอ้ ไอ้คมฝัน
ฝันว่า
ว่าได้เมียเลย
อุ้ยไอ้สา นี่คืออะไรเนี่ย
ไม่รู้ว่าน้ำนั่นน่ะมันน้ำเมื่อวานผมตักออกไปตั้งเยอะนะแต่น้ำเต็มตุ่มได้ไงอ่ะ
เออแสดงว่าก๊อกบ้านนี้รั่วแน่เลย อันนี้แกต้องเปลี่ยนยังไงวะ
อะ
เนี่ยแกจะเปลี่ยน
ซื้อตัวอุดมาเลยไม่ได้ใช้อ่ะ ซื้อตัวอุดมา ไม่ได้ใช้อ่ะมันก็มันไม่ได้ใช้อ่ะอุดทิ้งเลยมันอะไรมันก็รั่ว
อืม ตัวอุดเดี๋ยวต้องไปหาที่บ้านวะ
เออดูตัวอุด
เออเดี๋ยวไปดูให้ตัวอุด เนี่ยใช้น้ำ ลอกลอกนี้ได้ไหม
ไหน
เนี่ย
ได้
ไม่งั้นมันลงไปบ้านเอ พี่นงเขาอะ เพราะว่าตรงนี้มันแตกใช่ไหม
อืม
เออ ลอกแล้วก็ขุดเอาต้นไม้เอาเนี่ยอย่าเอามาทิ้งสุมอย่างนี้นะ เพราะน้ำมันต้องไปทางโน้นเนี่ย
อ้าว ต้นมันต้นไม้มันขึ้น
เออเนี่ย
เฮ้ย
เพราะว่าเนี่ยน้ำมันไม่ไหลไง สมศรี รีดผ้ายาง น้ำมันก็ขังเป็นแอ่งเนี่ย เพราะตรงนี้มันมันมันแตกเพราะอะไรรากโพ รากโพมันรากโพมันทำให้แตก
ไหน
อันนี้ไว้ล้างชามได้
โอ้ย งานเยอะเลยเนี่ย ไม่ให้ลอกเนี่ย
ไม่เอาแค่กวาดเป็นเป็นพิธีนั่นเนี่ยเออ
อ๋อวิธี จะทำให้
ทำให้มันไวมันจะไหลไปบ้านเขาท่วมเดี๋ยวเขาด่าอีก
เออ โอ้ยมันทำไมไม่ดับอ่ะ
เอามันมันมันเปิดปิดได้แค่นั้นมันสุดได้แค่นั้นนะอืม
รั่วได้ไง เหรอ
โอเค